แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ @3zabfc แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง เชื่อถือได้และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
เช้าวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน ไมเคิ่ล คาริกได้รับแจ้งจากเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานฝ่ายบริหาร ว่าต้องการให้เขาทำหน้าที่รักษาการผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดเป็นระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่ชั่วโมงหลังปลดโอเลกุน่าโซชาพ้นจากตำแหน่ง แล้วก็ไม่ได้มีแผนรองรับชัดเจน ดังนั้นบอร์ดบริหารประชุมกันและมีมติดังนี้ พอได้ยินเช่นนั้นคาริกกระอักกระอ่วนใจไม่น้อยในสถานการณ์ดังกล่าว เขาสมควรที่จะเดินตามโซชาออกมาด้วย ในฐานะทำงานเป็นทีมเดียวกัน จำต้องรับผิดชอบร่วมกันไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง คาริกอยากปฏิเสธออกไปก็จริง แต่ทางฝ่ายบริหารวิงวอนให้อยู่ช่วยกันก่อน อย่างน้อยก็ผ่านช่วงเวลาก้าวข้ามความลำบากให้ได้ จากนั้นค่อยหาทางกันอีกที หากคุณอยู่กับสโมสรแห่งนี้มายาวนาน 15 ปี เป็นทั้งนักเตะและโค้ชได้รับความสำเร็จมากมาย แม้จะแรงสนับสนุนจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง และแฟนบอลจำนวนมหาศาล คุณจะไม่ตอบรับคำร้องขอนั้นหรือ ฟังดูเหมือนคาริกมีทางเลือกไม่ say yes ก็ say no แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลย ทุกอย่างบีบให้ต้อง say yes สถานเดียว เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับโซชาเป็นคนแรก ซึ่งก็เห็นดีเห็นงามให้กับตาทัพไปเลย เป็นการตอบแทนสโมสรด้วย ทันทีที่ข่าวแพร่ออกไปคาริกถูกแต่งตั้งให้นำทัพแมนยูไนเต็ดบุกบียาร์เรอัลในคืนวันอังคาร พอสโคสวมบทบาทกูรูออกมาวิจารณ์จัดหนักอย่างเต็มที่ ทิ้งความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าเอาไว้ก่อน ความเห็นของสโคซึ่งระบุว่ามันเป็นเรื่องน่าอายมากที่คาริกยังอยู่ทำงานต่อเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไร ในขณะที่ลูกพี่ใหญ่อย่างโซชาเดินจากไปอย่างโดดเดี่ยว เรื่องนี้คาริกจำเป็นจะต้องออกมาตอบโต้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง อธิบายให้กระจ่างว่าสโมสรขอร้องมา อีกทั้งปรึกษาโซชาเรียบร้อย ไม่ได้ทำแบบพลการ ทุกอย่างเปิดเผยชัดเจน ทั้งเหตุผลและเจตนา ความเห็นของสโคไม่ผิดเลยสักนิด แต่หากย้อนกลับไปตอนที่เขาปัดฝุ่น กลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง ทั้งที่ประกาศ retire ไปแล้ว แต่ต้องบอกว่า ตอนนั้นก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ คาริกเริ่มงานโค้ชตั้งแต่แขวนสตั๊ดพอได้คุยล่วงหน้ากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อีกทั้งยังมีคำแนะนำต่างๆมาเรียบร้อย เป็นจังหวะเดียวกับโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมในช่วงดังกล่าว ต้องการทีมงานมาแทนรุยฟาเรียมือขวาคู่บุญ คาริกจะเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนัก แม้จะไร้ประสบการณ์ แต่ความคุ้นเคยกับสโมสร รู้แทบทุกซอกทุกมุม พอค้าแข้งมายาวนานกว่า 12 ปี น่าจะพอชดเชยได้บ้าง กระทั่งมูรินโญ่โดนเชือดพ้นออกจากตำแหน่ง โซชาถูกแต่งตั้งมาคุมทีมแทน คาริกยังได้เป็นหนึ่งในทีมงานเช่นเดิม จนสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด เขาตกกระไดพลอยโจรต้องมารับงานใหญ่นี่แหละ เมื่อคุณรู้ว่าจะต้องเป็นผู้จัดการทีมแมนยูในเช้าวันอาทิตย์ และวันอังคารต้องออกไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมสำคัญกับบียาร์เรอัลด้วยเงื่อนไขห้ามแพ้ บอกตามตรงว่าการรับมือในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสักนิดเดียว ต่อให้คุ้นเคยกับระบบและนักเตะชุดนี้ดีพอก็ตาม เขาเอาตัวรอดออกมาได้ด้วยชัยชนะ 2-0 คว้าตั๋วรอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ แม้เกมในครึ่งแรกจะไม่น่าประทับใจ โดนวิจารณ์ว่าเป็นร่างทรงของโซชา แต่ในทางกลับกันต้องถามว่าคุณมีเวลาเพียงเล็กน้อย ประชุมทีมวันอาทิตย์วันจันทร์ออกเดินทาง ได้ซ้อมกันแบบกระปิดกระปอย วันอังคารลงเล่นเลย ต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่ออกมาไม่เลว ดีกว่าที่คาดด้วยซ้ำ จากนั้นวันอาทิตย์คาริกยังมีคิวโหดออกไปเยือนเดอะบริดจ์ของเชลซี ซึ่งชั่วโมงนี้รู้กันอยู่ว่าเป็นรองทุกรูปแบบ แต่ก็ยังกลับออกมาพร้อม1แต้มสำคัญ อีกทั้งหากไม่พลาดเสียจุดโทษ มีโอกาสไม่น้อยที่จะได้รับชัยชนะ การตัดสินใจดรอปคริสเตียโนโรนัลโดแสดงถึงความกล้าหาญในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีม มีอำนาจอย่างชอบธรรม หากคิดว่าดีก็ไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจลูกทีมต่อให้เป็นซูเปอร์สตาร์ คาริกยืนยันว่ามีการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจกันเรียบร้อย แน่นอนโรนัลโดอาจไม่แฮปปี้ นักเตะที่เต็มไปอยู่ด้วย passion แน่นอนโรนัลโดอาจไม่แฮปปี้ นักเตะที่เต็มไปด้วย passion ต้องการลงเล่นทุกนัดอยู่แล้ว แต่ก็ต้องเข้าใจความจำเป็นของแท็กติกเช่นเดียวกัน แมนยูมาแพ็คตรงกลางแน่น เล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัว นักเตะวิ่งกันมากขึ้น แดนกลางถูกกระชับกว่าเดิมไม่หละหลวมเหมือนอย่างเคย รอโอกาสด้วยความอดทน เหมือนคาริกจะเข้าใจดี ไม่ควรแลกหมัดอย่างเด็ดขาด หากเกมเปิดมากเท่าไหร่แมนยูก็เสียผลประโยชน์มากเท่านั้น เพราะเป็นรองเจ้าบ้านทุกอย่าง แล้วแท็กติกที่วางไว้ก็ตอบสนอง โดยการรอฉกฉวยจากความผิดพลาดของจอร์จินโญ่ที่ยื่นของขวัญมาให้ เจดอนซานโชที่ถูกสั่งมาให้เพรสเต็มสูบก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอย ล่าสุดเจออาร์เซนอลคราวนี้ตกเป็นฝ่ายตามหลังครั้งแรกของคาริก แต่กลับไม่ได้เสียขบวน นักเตะมีสมาธิเช่นเดิม แม้ประตูที่เสียจะขัดความรู้สึกนักเตะอยู่บ้าง มันไม่ควรเกิดขึ้นแบบนี้ พอทวงคืนมาได้ในช่วงเวลาสำคัญก่อนจบครึ่งแรก นั่นทำให้งานในครึ่งหลังไม่ตึงเครียดเท่าไหร่ พาทีมคว้า3แต้มได้อย่างไคลแม็กซ์แม้จะมีจุดผิดพลาดให้เห็นอีกเพียบก็ตาม 3 นัดชนะ2เสมอ1ล้วนเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งทั้งสิ้น คาริกสไลด์ลงจากเก้าอี้ใหญ่ด้วยความประทับใจ ทิ้งผลงานเอาไว้ให้ดูต่างหน้า สาวกแมนยูเองก็เข้าใจดี ไม่อาจเรียกร้องอะไรได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว ราฟ รังนิกผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเพิ่งแถลงข่าวคุยกับสื่ออย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อช่วงสายของวันศุกร์ กุนซือเยอรมันซึ่งทำหน้าที่จนจบซีซั่นบอกถึงเป้าหมายและแผนงานคร่าวๆ แต่หนึ่งในนั้นคือได้พยายามโน้มน้าวให้คาริกอยู่ทำงานด้วยกันเช่นเดิมแต่ไม่สำเร็จ หลังจัดการภารกิจสำคัญเป็นที่เรียบร้อย คาริกตัดสินใจอำลาแมนยูไนเต็ด ส่วนหนึ่งต้องการรับผิดชอบผลงานที่ล้มเหลวร่วมกับโอเลกุน่าโซชาก่อนหน้านี้ ในขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองด้วย มันคงไม่ดีเท่าไหร่นัก หากใครไปพูดกันว่าเอาตัวรอดไม่สนใจเพื่อนร่วมงาน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยบรรยายถึงคาริกเอาไว้ว่าเป็นนักเตะที่มั่นคงในความเป็นตัวตน ไม่เคยวอกแวกไปกับสิ่งรอบข้าง เงียบขรึมอยู่บนแนวทาง ไม่ง่ายเลยที่จะตัดสินใจอำลาสโมสรที่คุณอยู่รับใช้มายาวนาน 15 ปีเต็ม คงต้องใช้เวลาทบทวนดีแล้ว อีกทั้งครอบครัวก็มีส่วนร่วมสำคัญในเรื่องนี้เช่นกัน คาริกไม่ใช่คนพูดเยอะ ใช้ผลงานเป็นเครื่องมือพิสูจน์ตลอดมา เขาบอกลาสั้นๆกระชับ แต่จบในประโยคเรียบร้อย ไม่ต้องถามอะไรกันอีก สำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดแล้วคงเสียดายที่ต้องเห็นบุคลากรคุณภาพอยู่คู่กับทีมมาอย่างยาวนาน เดินจากไปอีกราย โดยที่ไม่รู้ว่าจะ return อีกเมื่อไหร่ แต่ยังคงเห็นภาพคาริกกลับมาที่นี่อีก ไม่ว่าจะในฐานะไหนหรือบทบาทใดก็ตาม
ร่วมสนุกกับกิจกรรมรายสัปดาห์ตลอด 1 เดือนเต็ม พบกับกิจกรรมใหญ่ ตอนนี้แจกที่พักเขาใหญ่กับรีสอร์ททอสคาน่าอยากทราบรายละเอียด add ไลน์ได้เลยครับ